เกลกระตดปะ คุณยายขอเชิญคุณยายไปรายการโหนกับไอ
ศึกสายเลือดกลับมาอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้จะได้ไปออกรายการโหนกับไอหรือเปล่าเนี่ยยังไม่แน่ใจนะคะ ต้องดูว่าจะเคลียร์กันนอกรอบจบหรือเปล่า
เกล จริงปะ จริงปะนะคุณยาย
แก้วตดไม่ไอ้ดอก
เกล จริงปะ จริงปะ งั้นขอเชิญ
อะไรมันกินเหม็นโชยมาเนี่ยคือกลิ่นอะไรงงมาก
เกลกระตดปะ
ดูท่าทางเรื่องราวคดีนี้ระหว่างคุณยายกับคุณหลานจะไม่จบง่ายๆนะคะ เพราะคุณหลานก็ปฏิเสธเสียงแข็งแบบยิ้มหวานนะว่า กลิ่นที่ออกมานั้นที่คุณยายเหม็นนะไม่ใช่ตดของตนเอง ในส่วนของคุณยายก็ยังยืนยันนะคะว่าเกลเป็นคนตดและกลิ่นนี้มันมาจากไหนถ้าไม่ใช่เกล
เกลกระตดปะ คุณยายขอเชิญคุณยายไปรายการโหนกับไอ เกล เกลตดหรือเปล่า
ตอนเนี้ยบอกมา
ใครตด
ไม่รู้ ได้กลิ่นนะ
คดีนี้จะจบลงอย่างไรจะได้ไปออกรายการโหนกระไอหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าคุณหลานก็ยืนยันว่าไม่รู้ว่าใครตด คุณยายก็ยังยืนยันนะคะ ว่ามีกลิ่นเหม็นออกมาจริงๆ
ใครอ่ะเกล
ได้กลิ่นนะ
ใครอ่ะเกล
กลิ่นเหม็นโชยมาเนี่ยคือกลิ่นอะไรงงมาก
และนี่คือหน้าตาผู้ถูกกล่าวหานะคะ ก็เป็นแลนประมาณนี้เลยล่ะค่ะ
On my tongue, tongue.
และเรื่องราวความน่ารักของคุณยายหนิงกับหลานเกลก็ยังไม่จบนะคะ ยังมีต่อค่ะ
อ๋อช้างช้างช้างเหรอเกลร้อง
นี่ยายมีไหน
ก็นี่ไงตัวช้างเริ่ม
อ๋อ เกลใส่ช้างไม่น่าละร้องเพลงช้างไม่น่าละร้องเพลงช้าง
On my tongue, tongue, tongue.
นี่แหละค่ะ เพลงช้างช้างที่คุณยายหนิงแซวน้องเกลค่ะ คุณยายหนิงก็แอบหานะคะ น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ ถึงขั้นคุณหลานต้องอธิบายให้คุณยายหนิงฟังเลยล่ะค่ะว่าเพลงที่ร้องไม่ใช่เพลงช้างนะ
เกลบอกยายที่ไม่ใช่เป็นช้าง
เพลง
เพลงอะไรอ่ะ
ชูก้า
ชูก้า
แล้วก็อะไรอีกคะ ไม้ทั้ง
ซูก้าซูก้ากับไม้ทั้ง ทั้งอันนี้เหรอทั้งเล็กนี่เหรอ
ใช่ค่ะใช่
ก่อนไหมช้างช้าง ไป ช้างช้าง ไป ช้าง คุณยาก่อนไหมช้าง
ทั้ง
ช้างช้าง ช้างช้างที่แปลว่าอะไรอ่ะ
ลิ้นยาย
เอาช้างนี่สิแหละ
โมเมนต์คุณยายหนิงกับน้องเกลเมื่ออยู่ด้วยกันก็จะมีโมเมนต์ฮาให้พวกพี่ๆได้ขำได้หัวเราะตลอดเลยนะคะ ยิ่งมีป้าเจี๊ยบกับพี่ไอร่วมวงอยู่ด้วยยิ่งฮาเข้าไปใหญ่เลยล่ะค่ะทุกคน
เกลเร็วคุณยายทำอะไรเกล
โอ้ยให้ช่วยหน่อยก็ไม่ช่วย โอ้
จบ เกลช่วยคุณยายได้ไหม
เพราะว่ามันค้างเหรอ
มอเตอร์ไซค์สุดรักที่น้องเกลนะคะ ได้จากการไปทำงานวันนี้ค่ะ วันนี้ค่าตัวเป็นรถนะคะทำให้พี่ๆก็แอบเข้าไปแซวนะคะว่าทำงานมีรถแล้วต่อไปก็มีบ้านนะคะ น้องเกลค่ะ
ด้วยฮะนี่ไงคนเก่งของเรา เดี๋ยวได้เจอบนเวทีกันแน่นอนอย่างที่คุณหมอ อยากสปอตโชว์อีกเหรอฮะ
ดูท่าว่าน้องเกลจะชอบมอเตอร์ไซค์คันนี้มากๆเลยนะคะ หลังจากทำงานเสร็จก็ได้กลับมาบ้านด้วย
โรคร้ายนะฮะจากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวที
ไปไหนก็นำไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ ไปยิมคิวบิกไปร้านกาแฟทูซันเดอร์ของป้าป้าน็อตน้องเกลก็เอามอเตอร์ไซค์ไปด้วย